สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนวัดศรีวารีน้อยทุกคนนะครับสำหรับคาบนี้นะครับ เราจะพูดคุยกันในเรื่องของการพิจารณาคุณค่าวรรณคดีและวรรณกรรมครับ วรรณกรรมคือ งานเขียนทุกประเภทที่ถ่ายทอดออกมาโดยใช้ศิลปะในการใช้ภาษา เช่น นวนิยาย เรื่องสั้น บทกลอน บทความ วรรณคดีคือ งานเขียนที่ได้รับการยกย่องว่าแต่งดี โดยใช้กาลเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ผลงาน เป็นอมตะ และถ่ายทอดอย่างมีศิลปะ มีความงดงามด้านวรรณศิลป์ ไม่ทำลายศีลธรรม ประเพณี อันดีงามของไทยนั่นเองครับ การพิจารณาคุณค่าของวรรณคดีและวรรณกรรม การพิจารณาคุณค่าของวรรณคดีและวรรณกรรมนั้น เป็นการพิจารณาเพื่อให้เห็นความสำคัญ และเกิดความซาบซึ้งในวรรณคดีและวรรณกรรมแต่ละเรื่องครับ การพิจารณาคุณค่าทางด้านต่างๆของวรรณคดีและวรรณกรรมจะมีทั้งหมด 4 ด้านดังนี้ครับ ด้านที่ 1 การพิจารณาคุณค่าทางด้านเนื้อหา ในส่วนนี้เราต้องการที่จะทราบถึงสาระสำคัญของเรื่องคืออะไร และความรู้ที่ผู้อ่านจะได้รับคืออะไรนั่นเองครับ 2 นะครับ การพิจารณาคุณค่าทางด้านแนวคิดครับ ในด้านนี้นะครับ เราต้องการที่จะทราบว่าแนวคิดที่ผู้เขียนต้องการจะสื่อถึงผู้อ่านคืออะไร และข้อคิดที่ผู้อ่านจะได้รับคืออะไรครับ ต่อมาด้านที่ 3 คือการพิจารณาคุณค่าทางด้านสังคมครับ คุณค่าทางด้านสังคมจะสะท้อนในสิ่งต่างๆ ดังนี้ครับ สะท้อนประเพณี สะท้อนความเชื่อ สะท้อนค่านิยม รวมถึงการสะท้อนอาชีพและความเป็นอยู่ของผู้คนในสังคมนั่นเองครับ คุณค่าทางด้านสุดท้ายคือการพิจารณาคุณค่าทางด้านวรรณศิลป์ครับ คุณค่าทางด้านวรรณศิลป์เราจะดูในส่วนของศิลปะในการประพันธ์ครับ ศิลปะในการประพันธ์จะเน้นหนักไปที่ในส่วนของภาพพจน์ครับ ภาพพจน์คือการใช้ถ้อยคำที่ทำให้ผู้อ่านเกิดภาพในใจครับ ซึ่งวันนี้เราจะมายกตัวอย่างภาพพจน์ทั้งหมด 5 ภาพพจน์ดังนี้ครับ อุปมา อุปลักษณ์ บุคลาธิสถาน หรือที่เรียกอีกอย่างว่าบุคคลวัต อติพจน์ และสุดท้ายคือสัทพจน์นั่นเองครับ อุปมาคือการใช้ถ้อยคำเปรียบเทียบว่าสิ่งหนึ่งเหมือนกับอีกสิ่งหนึ่ง ให้สังเกตคำที่เป็น keyword ดังต่อไปนี้ครับ ดั่ง ราว เหมือน เสมือน ดุจ ประหนึ่ง เพียง เช่น จนผมโกรนโล้นเกลี้ยงถึงเพียงหู ดูเงาในน้ำแล้วให้ ฮึดหึงขัดแค้นแน่นใจ ตาแดงดั่งแสงไฟฟ้า จากบทประพันธ์ดังกล่าวนะครับ เราจะเห็นข้อความที่เป็นอุปมา นั่นก็คือคำว่าดั่งนั่นเองครับ ต่อมานะครับ อุปลักษณ์ครับ อุปลักษณ์คือการใช้ถ้อยคำเปรียบเทียบสิ่งหนึ่งให้เป็นอีกสิ่งหนึ่งเลยนะครับ ให้สังเกตคำที่เป็น keyword ก็คือคำว่า คือ และคำว่าเป็น เช่น ลูกคือดวงใจของแม่ กีฬาเป็นยาวิเศษ อูฐเป็นเรือของทะเลทราย และทหารเป็นรั้วของชาตินั่นเองครับ ต่อมาคือบุคลาธิสถาน หรือที่เราเรียกอีกหนึ่งอย่างว่าบุคคลวัตนั่นเองครับ บุคลาธิสถานหรือบุคคลวัตหมายถึงการสมมุติให้สิ่งมีชีวิต เช่น พืชและสัตว์ และสิ่งที่ไม่มีชีวิต เช่น แสงแดด สายลม สิ่งของ ทำกิริยา หรือมีความรู้สึกนึกคิดอย่างมนุษย์ เช่น อิฐหินปูนร่ำไห้ พระจันทร์ยิ้ม ทะเลไม่เคยหลับไหล น้ำกระซิบสาด พระอาทิตย์หัวเราะ ดวงจันทร์เต้นระบำ ต่อมาคืออติพจน์ครับ อติพจน์คือการกล่าวเกินจริงเพื่อสร้างอารมณ์และความรู้สึกที่รุนแรงเกินจริง เช่น คิดถึงใจจะขาด คอแห้งเป็นผง หนาวกระดูกจะหลุด การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า คิดถึงเธอทุกลมหายใจเข้าออก มีข้อผิดพลาดเป็นล้าน สัทพจน์ครับ สัทพจน์คือคำเลียนเสียงธรรมชาติ ฝน ฟ้า ลม เสียงสัตว์ร้อง เสียงใบไม้ เสียงเสียดสี เสียงระฆัง แล้วนำคำเหล่านั้นมาทำให้เกิดภาพพจน์ เช่น วังเอ๋ย วังเวง ง่างเหง่ง ย่ำค่ำระฆังขาน ตรงนี้จะเห็นคำที่เลียนเสียงธรรมชาติก็คือคำว่า ง่างเหง่ง ซึ่งเป็นเสียงดังของระฆังนั่นเองครับ ศิลปะในการประพันธ์นอกจากภาพพจน์แล้วนะครับ เรายังพูดถึงเรื่องของการเล่นคำอีกด้วยครับ การเล่นคำมีหลายวิธีมากเลยครับ เริ่มต้นจากวิธีแรกคือการซ้ำคำ เป็นกลวิธีที่ใช้คำคำเดียวกันซ้ำๆกันในคำประพันธ์ ในบทเพื่อเพิ่มน้ำหนัก เน้นความสำคัญของคำนั้นๆ ซึ่งจะมีความหมายเหมือนกันทุกคำนั่นเองครับ ตัวอย่างการซ้ำคำแรกจากโคลงโลกนิติครับ ห้ามเพลิงไว้อย่าให้มีควัน ห้ามสุริยะแสงจันทร์ส่องไส ห้ามอายุให้หันคืนเล่า ห้ามดังนี้ไว้ได้จึงห้ามนินทา ตรงนี้นะครับจะมีการซ้ำคำก็คือการนำคำว่าห้ามมาซ้ำกันหลายๆครั้งเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่มากยิ่งขึ้นครับ นอกจากการซ้ำคำแล้ว การเล่นคำยังมีอีกหลากหลายประการเลยครับ ต่อมาคือคำหลากความหมายครับ คำหลากความหมายคือการใช้คำเหมือนกันแต่สื่อความหมายไม่เหมือนกัน เช่น ทั้งจากที่ที่จากคลองเป็นสองข้อ ยังจากกอนั้นก็ขึ้นในคลองขวาง โอ้ว่าจากช่างมารวบประจวบทาง ทั้งจากบางจากไปใจระบม จากบทประพันธ์ดังกล่าวนะครับ จะเห็นว่ามีคำว่าจากอยู่มากมายเลยครับ คำว่าจากคำที่ 1 2 5 และ 6 หมายถึง ออก พ้นไป คำว่าจากในคำที่ 3 และคำที่ 4 หมายถึง ชื่อปาล์มชนิดหนึ่ง ขึ้นเป็นกออยู่ตามป่าเลน หรือริมฝั่งน้ำกร่อยตื้นๆนั่นเองครับ นอกจากการใช้คำหลากความหมายแล้ว การเล่นคำยังรวมไปถึงการเล่นเสียงของคำอีกด้วยครับ การเล่นเสียงในกรณีแรกเราจะพูดถึงการเล่นเสียงสัมผัสพยัญชนะ ซึ่งเป็นเสียงหนึ่งของไทยนั่นเองครับ เช่น แนวนู้นก็แก้วเกศพิกุลแกมกับกาหลง ตัวอย่างจากร่ายยาวมหาเวสสันดรชาดก กันมัสซีครับ จากบทประพันธ์ดังกล่าว เราจะเห็นได้ว่ามีการใช้สัมผัสพยัญชนะ นั่นก็คือตัวกอไก่นั่นเองครับ ต่อมาคือการเล่นเสียงสัมผัสสระครับ คือการใช้สัมผัสสระหลายพยางค์ติดกัน เช่น เจ้าเคยเคียงเรียงหมอนนอนแนบข้างทุกราตรี จากบทประพันธ์ดังกล่าวนะครับ เป็นบทประพันธ์จากร่ายยาวมหาเวสสันดรชาดกกัดมัตซี จะเห็นได้ว่ามีการเล่นเสียงสัมผัสสระดังนี้ครับ เคียงกับคำว่าเรียง หมอนกับคำว่านอนนั่นเองครับ สุดท้ายคือการเล่นเสียงวรรณยุกต์ครับ คือการใช้คำที่มีเสียงวรรณยุกต์ต่างกัน เพื่อให้เกิดความไพเราะ หรือเป็นการเน้นความนั่นเองครับ ตัวอย่างจากกาพย์ห่อโคงประพาสธารทองแดงดังนี้ครับ กลองทองตีครุ่มครึ้มเดินเรียง ท้าตะเติงเติงเสียงครุ่มครื้น เสียงปี่รี่เรื่อยเพียงการะเวก แตร่นแต่นแตรฝรั่งขึ้น หวู่วู่เสียงสังข์ สำหรับในบทเรียนของการพิจารณาคุณค่าของวรรณคดีและวรรณกรรมก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนวัดศรีวารีน้อยที่น่ารักทุกคนครับ สวัสดีครับ